รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมอรุณสวัสดิ์ในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับมาเจอมาเจอกันกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วกับรายการเกษตรนิวส์ สามสิบสอง ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับเจอกันเช้าๆวันอาทิตย์แบบนี้กับเรื่องราวของเกษตรนะฮะใครที่ชื่นชอบห้ามพลาดเลยล่ะครับผม โดยเฉพาะช่วงแรกนะครับในช่วงรอบวันทันเหตุการณ์อัปเดตข่าวสารที่ทันยุคทันสมัยทันกระแสพร้อมกับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและเทคโนโลยีใหม่ๆที่คนไทยทุกคนไม่ควรพลาดจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
ชุมชนบ้านจิก อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป็นชุมชนที่ประกอบอาชีพทำนามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ที่ยังมีวิถีชีวิตของชาวนาในการสืบทอดเพื่อส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองค่ะ แต่เดิมพื้นที่บ้านจิกประสบกับปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ขาดความรู้เรื่องโรคและแมลง การใช้ปุ๋ย และการใช้สารเคมี ทำให้ผู้นำชุมชนมีความคิดริเริ่มที่จะรวมกลุ่มกัน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ประกอบกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรี มีโครงการส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว จนเกิดมาเป็นศูนย์ข้าวชุมชนบ้านจิก
บ้านจิกเนี่ยเราส่งเสริมให้การผลิตข้าวมีคุณภาพ ตอนนี้เราทำข้าวระบบ จี พี ทั้งกลุ่มให้กับเกษตรกรในกลุ่มบ้านจิกนะครับ แล้วก็ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวใช้เองในชุมชน แล้วก็ที่เหลือส่วนที่มันยังไม่ได้มาตรฐานแล้วก็มาแปรรูปเป็นข้าวสาร ข้าวแพ็คแป้งสำหรับให้เกษตรกรพัฒนาเพิ่มมูลค่าสินค้าข้าวให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
เริ่มที่เกษตรกรนะคะ ก็ปลูกข้าวทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอมาชวนว่าอยากตั้งศูนย์ข้าวไหมคะ เพราะว่าเห็นพวกเราทำนากันเยอะ ปี ห้าสาม นะคะ เริ่มก่อตั้ง ก็รวมกลุ่มแล้วก็ ยี่สิบ คนเนาะ ทีแรกแล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เรื่องการผลิตข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ไม่รู้ว่าข้าวขาวมะลิมันคืออะไรนะคะ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยช่วยกันบริโภคข้าวของคนไทยที่ผลิตเอง ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิหรือข้าวต่างๆนะครับ ขอให้ช่วยกันมาบริโภคข้าวไทยดีกว่า เพราะว่าข้าวไทยมีคุณภาพกว่าแล้วหอมอร่อยกว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศอย่างมากนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยของเราชวนบริโภคข้าวที่มีคุณภาพของชาวนาที่ผลิตเองใช้เองนะครับ ข้าวหอมมะลิของประเทศไทยที่เราผลิตนะครับ มีคุณภาพดีกว่าประเทศอื่นทั่วโลกครับ เพราะว่าเราเป็นแหล่งต้นน้ำเลยที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่ง ข้าวหอมมะลิเนี้ยมีคุณภาพสูง ซึ่งคุณค่าอาหารก็สูงกว่าของต่างประเทศนะครับ อยากให้พี่น้องชาวไทยมาบริโภคข้าวหอมมะลิให้มากขึ้นนะครับ
กรมการข้าวก็จะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ที่เราสงสัยแล้วก็มาตรวจว่าข้าวของเรามีการปนเปื้อนเยอะไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือให้ความมั่นใจเมล็ดพันธุ์เราปนน้อย เมล็ดพันธุ์มีมาตรฐานตรงนี้ค่ะ เราสามารถยืนยันกับผู้ที่มาซื้อพันธุ์เมล็ดพันธุ์กับเราได้เลยว่าคุณเหมือน จี เอ็ม พี อย่างเงี้ยคุณมีความปลอดภัยในการใช้สารเคมีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหรือว่าการขายไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์เขาก็ให้ความมั่นใจ แล้วก็มีกระสอบเมล็ดพันธุ์มาให้เราด้วย
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านจิก ถือเป็นศูนย์กลางการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชน และสร้างเครือข่ายไปยังชุมชนอื่นๆ ช่วยให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ และยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้แก่เยาวชนในชุมชน ให้รักและหวงแหนอาชีพชาวนา เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของวิถีชีวิตชาวนาสืบไป ศูนย์ข้าวชุมชน เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาการผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดี เพื่อไว้ใช้เองอย่างเพียงพอในชุมชน สามารถสร้างทางเลือกให้กับคนในชุมชน ในการประกอบอาชีพชาวนา ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านนาตอ ถือเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่มีการบริหารจัดการทั้งด้านการผลิตการแปรรูป และยังเปิดเป็นจุดที่ให้มีการมาเรียนรู้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องข้าวแก่พี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ
ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รวมตัวกันสมาชิกก็ในชุมชนนะคะ สิบสาม ราย ตอนนั้นก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเอาข้าวเราไปขาย แล้วก็หลังจากนั้นสมาชิกกลุ่มก็เอาข้าวมาสีที่โรงสีค่ะ สีฟรีแล้วก็ได้ข้าวสารได้ข้าวที่เราทำเองอะค่ะ เป็นข้าวสารไปไว้รับประทานภายในครัวเรือน ก็ไม่ต้องไปซื้อข้าวตลาดนะคะ เพราะว่าข้าวของเราเนี่ยมันไม่ได้มีสารเคมีอะไรค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านนาตอนะครับ จะต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เพื่อที่จะผลิตเป็นข้าวสารโดยเฉพาะนะครับ โดยการอบรมของเรานะครับ จะเริ่มตั้งแต่การปลูก การตัดพันธุ์ปนนะครับ เพื่อให้ได้ข้าวที่สายพันธุ์บริสุทธิ์ จนถึงขั้นแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายให้แก่ผู้ที่สนใจต้องการที่จะรับประทานข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์จากศูนย์ข้าวชุมชน จุดประสงค์หลักนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับ มีรายได้ที่มั่นคงเพื่อช่วยเหลือ แล้วก็ลดรายจ่าย แล้วก็เพื่อเพิ่มรายได้ แล้วเราก็จะมีการสนับสนุนนะครับ หรือการสอนวิธีการใช้สารชีวพันธุ์ หรือการทำปุ๋ยหมักชีวภาพอินทรีย์นะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิต
สมาชิกเนี่ยได้มีการประชุมกันแล้วก็ปรึกษาหารือกัน มีการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ แม้กระทั่งการจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าว การ ดูแลแปลงข้าวในการเก็บพวกพันธุ์ปนพวกนี้ค่ะแล้วก็ได้รับความรู้เพราะว่าเราพอเราตั้งกลุ่มปุ๊บเนี่ยหน่วยงานต่างๆก็สามารถที่เข้ามาดูแลเราได้นะเพราะว่าเราจัดตั้งขึ้นไปจดทะเบียนเสร็จแล้วก็หน่วยงานก็เข้ามาชี้เป้าคือก็มาถูกจุดได้รวมตัวให้เกษตรกรอย่างเช่นกรมการข้าวเขาก็จะมาดูของดูแลเราในเรื่องของผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมามาให้กับเราให้กับกลุ่มแล้วก็พวกเราก็ได้แจกจ่ายให้ชาวบ้านยืมนะคะยืมยืมไปใครต้องการก็ยืมไปเสร็จแล้วพอได้ผลผลิตมันก็กลับมาคืนกับกลุ่มแล้วก็ก็เอาเก็บไว้ให้ทุกคนได้ยืมบางคนเขาก็สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็สั่งผ่านกรมการข้าวเอามาลงไว้ที่ศูนย์ก็คือชาวบ้านก็ไม่ต้องหาที่ที่ไหนก็ตรงมาที่เนี่ยก็จะได้เมล็ดพันธุ์อยากได้พันธุ์อะไรก็แจ้งมาค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านนาตอถือเป็นศูนย์ข้าวที่มีการผลิตการพัฒนารวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการผลิตข้าวซึ่งได้รับการแนะนำจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรีที่เข้ามาให้แนวคิดและอบรมพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ก่อตั้งกลุ่มพัฒนาเกษตรกรและเครือข่ายผู้นำกพก.เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินมีความมุ่งหวังให้ชุมชนได้มีอยู่มีกินมีใช้และแบ่งปันบนพื้นฐานแนวคิดของการพึ่งพาตนเองและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนายศักดิ์ชัยชาตาดีผู้ชำนาญการด้านการปลูกป่าวนเกษตรศูนย์เรียนรู้เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติวนเกษตรบ้านและป่าตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืชอย่างมีประสิทธิภาพหัวใจของวนเกษตรคือแนวคิดของการพึ่งตนเองโดยอาศัยพื้นฐานความหลากหลายของทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่นโดยใช้องค์ความรู้และภูมิปัญญาในการจัดการทรัพยากรให้ตอบโจทย์ในการพึ่งพาตนเองด้านปัจจัยสี่ซึ่งถือว่าตรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจุดเด่นของด้านวนเกษตรนอกจากการเน้นการจัดการนิเวศเกษตรเลียนแบบระบบนิเวศธรรมชาติของป่าไม้ด้วยการผสมผสานระหว่างกิจกรรมการเกษตรกับป่าไม้เพื่อสร้างความหลากหลายในแปลงเกษตรกรรมแล้วนอกจากนี้ยังมีการจัดองค์ความรู้สร้างแหล่งอาหารจากป่าเพิ่มมูลค่าพันไม้และสมุนไพรโดยนำมาพัฒนาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไว้เพื่อบริโภคและจำหน่ายกระบวนการผลิตมีการสร้างโรงอบสมุนไพรต้นทุนต่ำเพื่อให้คนในชุมชนสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ณศูนย์แห่งนี้แปรรูปสมุนไพรเป็นสินค้าประเภทสบู่ยาสระผมยาสีฟันรวมถึงมีการเพาะพันธุ์ไม้ป่าผักพื้นบ้านและสมุนไพรเป็นต้นกิจกรรมเหล่านี้ยึดหลักการพึ่งพาอาศัยและการอยู่ร่วมกันกับป่าเน้นแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้โห ได้ฟังแบบนี้แล้วรับรองว่าภาคเกษตรของไทยเราต้องมีความยั่งยืนแน่นอนละครับ ในช่วงหน้านะครับผมยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าครับ